อย่าเหมารวมว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี เออเคยได้ยินมีคนมีมีคนพูดอยู่ว่าแบบคนรวยแบบเป็นคนที่แบบว่าเห็นแก่ตัวหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังเลยจากที่มีคนรวยอยู่รอบตัวเนาะมีเพื่อนรวยหรืออะไรอย่างนี้มันเป็นยังไงนะครับ คือมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอก เราจะไปพูดรวมก็ไม่ได้อาจจะเจอประสบการณ์ไม่ดีเนาะก็ส่วนตัวมารินนะครับก็เราเป็นเด็กต่างจังหวัดบ้านนอกเลยแล้วก็สอบเข้ามาเรียนในกรุงเทพเนาะตอนนั้นอ่าอยู่เข้ามหาลัยนะครับก็น่าจะบังเอิญติดละมั้ง ก็เข้ามาเรียนที่นิเทศจุฬาอินเตอร์นะครับแล้วทีนี้มาอยู่ในสังคมเด็กอินเตอร์เนี่ยเราอะปรับตัวไม่ได้เนาะแล้วก็ <laughs> ปีแรกเป็นปีที่แบบยากมากนะครับเราก็พยายามไปเล่นเล่นกับแบบเพื่อนๆที่อยู่ภาคไทยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันไม่ได้เรียนด้วยกันไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันมากนักอะมันก็สนิทกันไม่ได้อะแล้วเราก็ไม่ได้ไปกับเขาเราก็ต้องเรียนกับของเราแต่ว่าแบบเพื่อนๆอินเตอร์เนี่ยก็แบบโหเขาแบบกินข้าวมื้อละหมื่นอะไรเงี้ยเรามีคนแบบขับรถมารับอย่างเงี้ยเราก็ตายแล้วกูจะไปได้ไหมเนี่ยกูขอตังค์พ่ออยู่เลยเดือนละแบบว่าไม่ถึงสองหมื่นค่าหอก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับก็อ่าเราก็มีเพื่อนนะพอเราก็เริ่มแบบว่าด้วยความที่เออเราพูดภาษาอังกฤษได้เนาะแล้วก็อ่าก็คุยกับเพื่อนแล้วก็ก็เราก็ไม่ได้อะไรก็จริงใจอะเราก็มีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ภาคอินเตอร์เนาะโอ้จบโรงเรียนอินเตอร์มาจบแบบนู่นนี่นั่นเรามาเราก็ถามเขาเยอะเลยว่าแบบเฮ้ยเรียนโรงเรียนอินเตอร์มันเป็นยังไงมันนู่นนี่นั่นอย่างงี้เนาะแต่ว่ามันมีประสบการณ์อยู่สองเรื่องที่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังเนาะก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่อ่าเรา อะวันประเด็นวันนี้ที่จะเล่าในคลิปเนี้ยจะพูดถึงเรื่องของอิทธิพลของคนรอบข้างเนาะมันส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไรแล้วก็ทำไมเราถึงแบบต้องเอาเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบมีแต่คนรวยคนสำเร็จคนที่แบบคิดก้าวหน้าเราเราจะเป็นแบบเราจะเป็นเหมือนสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อะครับเราอยู่ตรงคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นน่ะอะอันเนี้ยเนาะเราก็เลยลองอะลองคุยกับเพื่อนๆดูว่าอ่าไปกินข้าวด้วยเฮ้ยเพื่อนหลายๆคนเนาะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งจำได้เลยเพื่อนผู้หญิงนะครับ ก็เขาอะจริงๆเขารวยมากเลยนะเขามีทั้งอสังหาทั้งอะไรที่บ้านทำเนาะแล้วก็อ่าตัวเขาเองก็จบอินเตอร์ด้วยเรียนเก่งมากไหวพริบดีมากเนาะก็เขาก็แบบเอ้ยเล่นกับเราเนาะก็เป็นเพื่อนกันก็ชวนไปกินข้าวเราก็บอกว่า <laughs> ไม่มีตังค์นะแบบตอนนั้นนะกินได้แบบแพงสุดก็คือฟูจิจานละร้อยสามสิบนั่นก็คือแบบแพงมากๆแล้วสำหรับเรานะครับอ่าเราแต่เพื่อนก็แบบเออก็อยากกินนานๆไปกินทีแต่ว่าที่เหลือเดี๋ยวเรากินข้าวโรงอาหารด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจจังเลยเนาะหรือว่าที่บ้านเขาอาจจะสอนมาดีด้วยก็ได้นะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่นั่งแท็กซี่ไปเอ่อข้างนอกด้วยกันแล้วขากลับเนี่ยเราก็พูดเนาะเหมือนจำได้เลยว่าวันนั้นนะพูดว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ยเออเพื่อนก็เลยเท็กซ์ข้อความหาเราแล้วก็บอกว่ามารินอ่าอย่าไปพูดว่าเรา อย่าไปพูดให้คนได้ยินว่าเราแบบไม่รู้ทางหลงทางอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาอาจจะแบบว่าหลอกเราได้ แล้วก็แบบอะอาจจะกันว่าไม่ให้แบบแท็กซี่แบบเฮ้ยเด็กมันไม่รู้ทางเว้ยกูพาวนแบบให้ได้ตังค์เยอะอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบโหนี่เขาคิดแบบฉลาดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเออเนี่ยเราเจออะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็แบบซึมซับมาเรื่อยๆเนาะทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แบบอ๋อที่บ้านเขาสอนกันแบบนี้นะเนี่ยเขาสอนลูกแบบนี้เรา ได้เรียนรู้ไงครับจากคนรอบข้างเนาะเขาคิดยังไงว่าเขามีเงินเยอะแล้วเขาคิดยังไงเขาทำอะไรที่บ้านทำอะไร แล้วก็มาเจอเพื่อนสนิทนะทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่อันนี้น่าจะระดับแบบเออหนึ่งเลยนะครับในประเทศเลยเนาะก็อ่าโชคดีมากๆที่ได้เป็นเพื่อนกับเพื่อนคนเนี้ยคือชีวิตเนี้ยคงมีแค่เพื่อนคนเนี้ยเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวนะครับก็อ่ามีอยู่วันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเชิงธุรกิจและการเงินอ่าเราเนี่ยก็แบบคิดเป็นคนหาอะไรทำอยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากทำนู่นทำนี่ก็อยากรวยอะแหละเออก็อยากรวยเหมือนเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็คงอาจจะไม่เท่าเขาหรอกเขาก็คงระดับหลักพันอะไรอย่างเงี้ยพันล้านอะเออเราก็อ่ามีอยู่ตอนที่ปีนั่นแหละพอเริ่มสนิทกันปุ๊บเราก็เลยคุยกันเขาก็เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวของเขาด้วยนะขณะเรียนด้วยเราก็หาของทำขายของทำธุรกิจไปด้วยตอนเรียนนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก แล้วเราก็เลยถามเขาอะเออว่าเออมึง มึงก็ที่บ้านก็มีทุกอย่างหมดแล้วแบบรวยมากๆแล้วแบบขับรถก็ราคาแพงที่สุดแล้ว <laughs> แล้วก็ทำไมถึงแบบยังมาทำอันนี้อยู่วะเออเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋าเนาะก็เป็นผู้หญิงอะเขาก็ชอบแบบกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่ taste ดีมากเลยนะเพราะว่าเขาถือของจริงมาหมดแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาชอบแล้วก็เขารู้สึกว่านี่คำนี้เปลี่ยนชีวิตผมมากเลยเขาบอกว่าเออใช่จริงๆกูก็คิดนะว่าที่บ้านกูก็มีแบบอ่าทุกอย่างครบหมดแล้วอะ มีหมดทุกอย่างพ่อแม่ก็ทำไว้ให้หมดแล้วแต่ว่ากูยังไม่มีอะไรที่แบบสร้างเองกับมือสักอย่างเลยอะโอ้โหคำนี้เป็น magic moment ในชีวิตมากเลยแล้วเขาก็เริ่มจากอะไรรู้ป่ะเขาก็เริ่มจากแบบอ่า คือทุนจากเงินค่าขนมอะไม่ได้ได้เยอะนะเขาใช้เงินเป็นนะคนพวกเนี้ยไม่ได้ว่าจ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับก็อ่าเขาอะก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ใช้ไม่ถึงหมื่นหรอกอ่าไม่ใช้ไม่ถึงหมื่นก็คือเขาอะเริ่มจากการที่ อ่าเอารูปดาราหรือจำได้เอารูปพี่อ้ำถือกระเป๋ากระเป๋าสวยๆอะเนาะแล้วก็เอาลงแบบโพสต์ไอจีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เขาก็เริ่มโพสต์แบบขายเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็หาแบบที่มันคล้ายๆหรือเหมือนกันเนี่ยแต่เขาไปเลือกหนังเองอะเนาะที่มันแบบที่มันเหมือนของจริง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออตอนเย็นก็เลยแบบว่าไปรับพอมีคนออเดอร์เข้ามันมีออเดอร์แรกเข้ามาปุ๊บคนสั่งมาทาง ไอ จี เนี่ยเขาก็ไปเอาที่ประตูน้ำเนาะตอนหลังเลิกเรียนแถวนั้นน่ะจุฬามันใกล้ประตูน้ำเราก็ไปเอาแถวนั้นน่ะแล้วก็เอามาแพ็คใส่ อี เอ็ม เอส แล้วก็ไปส่งขายกันก็ทำแบบเนี้ยจนมีออเดอร์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อ่ามันก็เพิ่มขึ้นจนเปิดเป็นร้านออนไลน์นะแล้วก็เริ่มแบบสั่งกันเยอะขึ้นโหหลังๆมานี่ขนของกันเต็มรถเลยต้องวิ่งไปส่งของกันแล้วก็เริ่มมีสต็อกเพิ่มขึ้นจนขยายมาเป็นออกบูธเริ่มมีโกดังเริ่มแบบส่งเป็นคันรถแล้วก็เริ่มขยายลายเป็นแบบว่ามีของผู้หญิงอะเออเสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเข็มขัดอะไรของเขาเนี่ย จนตอนเนี้ยแบบล่าสุดก็คือแบบสั่งมาจากจีนอะไรอย่างเงี้ยไปสั่งดีลกับโรงงานเนาะแล้วก็ส่งแบบว่าเป็นแบบชิปปิ้งโอ้โหเป็นลำเรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับก็เลยได้เห็นอะอันเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ย เราเคยเห็นคนหลายคนมีข้ออ้างว่าที่บ้านด้วยนะครับอ่ามันต้องใช้ทุนเนี่ยไม่มีเงินลงทุนเลยจะทำอ่าจะทำมันจะทำธุรกิจแต่มันต้องใช้เงินเนี่ยจะทำอันเนี้ยมันต้องมีเงินไปซื้อถ้าไม่มีเงินก็ทำไม่ได้อะนะครับเราเลยได้เห็นเห็นไหมเราเลยได้เห็นกรอบความคิดที่มันต่างกันคนนึงตันความคิดอะอีกคนนึงเขาไม่ตันความคิดอะเขาไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเยอะเลยด้วยซ้ำหลักพันตอนนั้นอาจจะเริ่มหลักร้อยด้วยซ้ำเพราะว่ากระเป๋าแบบเป็นอ่าตัวไม่แพงมากอะเนาะเราก็ไปซื้อกันมาแล้วก็บวกกำไรแล้วค่อยๆทบกำไรกำไรอันนี้ผมอัดคลิปไว้อยู่ใน YouTube อยู่นะเรื่องการแบบหมุนเงินในก้อนเดียวนะครับเนี่ยมันเลยทำให้เราได้เห็นว่าโอ้โห นี่แสดงว่าใครๆก็ทำได้นี่หว่าไม่จำเป็นต้องรวยหรือว่าต้องต้องมีเงินหรืออะไรทุกคนสามารถที่จะแบบสร้างจากศูนย์ได้อะเขาอ่าแค่มีบูปินอยู่ในหัวเขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินทุนหรืออะไรนะเออตอนไปออกบูธเราก็ช่วยกันขนของนะแล้วเงินที่อ่าเอา ไปซื้อแบบพวกชั้นวางพวกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะก็คือเงินที่มาจากการขายกระเป๋าก่อนนะเขาบริหารเงินในก้อนนั้นน่ะเราเลยได้แบบอยู่กับเขาอะมันได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับจริงๆแบบ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยหลังจากนั้นเลยเลยมันก็เลยปลูกฝังเราเนาะว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่กับคนพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้แบบที่เราบ้านเราไม่เคยได้สอนน่ะที่สังคมเก่าของเรามันไม่เคยมีอะที่เออแต่เพื่อนเก่าก็ยังก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะเป็นเพื่อนแบบสนุกสนุกเราก็เราก็ต้องมีเป็นเพื่อนเนาะไม่ใช่ว่าเลิกคบไปเลยนะครับเราก็ต้องคุยได้กับคนทุกทุกระดับนะครับอะแต่ว่าอันเนี้ยพูดถึงว่าถ้าเราเป็นคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มันอ่าก็ต้องต้องดูสภาพแวดล้อมอะเนาะอย่างที่แบบคนจะพูดพูดบ่อยๆใช่ไหมเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราอยู่ใกล้ๆนะครับอ่าเราก็หาสิว่าใครอะเออหาไม่เจอมานี่มานี่มีนี่คนหนึ่งละ <laughs> เดี๋ยวจะมีแต่คุยเรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องทำมาหากินเรื่องก้าวหน้าเรื่องทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าชอบเรื่องแบบนี้นะครับก็มาคุยกันเนาะมี community มีกลุ่มด้วยนะครับถ้าใครอยากจอยเนาะก็เข้ามาได้นะครับอันนี้แชร์ให้ฟังเนาะประสบการณ์ตรงแล้วมันก็แบบนึกขึ้นได้เมื่อเช้าตอนกำลังคลี่อยู่พอดี <laughs> ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับบวกกับอ่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเจอคนแบบว่าพูดแบบว่าอ่าดูถูกคนรวยอะไรอย่างเงี้ยนะบูลลี่คนรวย <laughs> ก็เลยแบบว่าขอมาแย้งตรงนี้หน่อยว่าไม่จริงนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเนาะก็มานี้ครับสวัสดีครับ